เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ ใน Inazuma Eleven Go Strikers สองพันสิบสาม นี้ตามคำขอนะครับ ให้ผมใช้ทีมอะไรวะ Dark Angel นะครับ วันนี้ผมก็เลือกไว้แล้วนะครับ Dark Angel ปะทะกับใครดี ปะทะกับ Neo Japan ดีกว่าเนาะ ไม่เคยสู้ด้วยเลย อยากสู้แม่งอ่ะ อยากจะรู้ว่าแม่งจะหนึบขนาดไหน ไอ้กำแพงไร้ขอบเขตอ่ะ หรือจะเจอกับ Dark Emperor ดีอ่ะ ชื่อคล้ายๆกันนะ เจออะไรดีอ่ะ Inazuma Japan แม่งก็เบื่อแล้วอ่ะ นี่แล้วกันนะครับ เจอกับ Neo Japan เลยครับผม เอาละ
チームの設定をしよう。
เริ่มกันเลยครับ แม่งไม่มีตัวให้เปลี่ยนด้วย
試合の設定をしよう。
ด่านก็ต้องเป็นด่านของ Dark Angel นะครับ นี่ไงล่ะ นี่ไงด่าน Dark Angel เริ่มกันเลยครับ โอ้ย นี่มาแล้ว Dark Angel ปะทะ Neo Japan นะครับ
試合開始だ。
ผมไม่เคยใช้เลยอ่ะไอทีมเนี้ย ถ้าแพ้ขึ้นมาต้องขอโทษด้วยนะคะ นี่จริงๆเลยไม่เคยใช้และรู้จักแค่สองตัวเองนะเนี่ย รู้จักเดสโต้กับ
チームを勝たせるのが私の使命。
กับเซน เซนนี่รู้สึกจะเป็นฝั่งเทวดานะครับ
忍びの力を見せてやる。
เอาแล้ว ท่าก็ขึ้นยากมากครับ ไปแล้วเปิดบอลเข้าไป overhead ไอ้เหี้ยเกนด่ารับได้ โหรับได้ไงวะ overhead เลยนะเว้ย ได้ละ ต้องบุกต่อไป ไอ้ไอ้กอริลล่ายักษ์ ไอ้เวน เฮ้ย เดสโต้ได้ได้ได้ท่าแล้ว นี่ เอาละ เราจะต้องเลี้ยงผ่านไป ให้เดสโต้ได้บอล เออ ปึ๊บ ลูกอะไรเนี่ย ไปเลย บอลเทวดา เลี้ยงบอลเทวดา เฮ้ย เวนเอ้ย พวกนี้แม่งต้องมีอะไรแบบหมกเม็ดเอาไว้แน่ อย่างนั้นก็ต้องเจอนี่ไปก่อน เอาอะไรเซน สวรรค์บัญชา อื้อหือเป็นลูกยิงที่อลังการมาก ไปแล้ว เคนดะมันจะรับได้ไหม โอ้โห กำแพงไร้ขอบเขตครับ โอ้โห ว่าแล้วเชียวแม่งต้องรับได้ แม่งเอ้ย นี่ไง เอ้ย อย่าให้เดซามยิงไง เอ้ย เอ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห บัญญัติเทวะครับ แย่แล้ว เฮ้ย โอ้อีตุ๊ดมึงจะรับได้ไหมเนี่ย อีตุ๊ด อีตุ๊ด หนาดีเอ็นนะ ดีเอ็น รับไปดิดีเอ็น ดีมาก โห สุดยอด ต้องให้ผู้หญิงยิงแล้วครับ คนสวยนะครับ สุดสวย สุดสวยประจำทีม เอาละ รับไปอีกลูก สวรรค์บัญชา รับไป นั่นแหละ โหกำแพงไร้ขอบเขตอีกแล้วว่ะ โอ้ดูดิ อืมกำแพงไร้ขอบเขตมันไร้เทียมทานจริงๆ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนไหนต้องเจอชาโดว์เลเดี๋ยวก่อน แย่งบอลมาโอ้โหฟาวอะไรแค่นี้ฟาว เอ้ย อย่าปล่อยให้มันได้บอลดิ เฮ้ย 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 โอเค โอเค เฮ้ย ใจเย็นๆดิเว้ย นี่เนี่ยอะไรนักหนาวะ เดสโต้ เดสโต้ชาร์จไปเลย ชาร์จรอ บุกเข้าไป เอ้ย อะไรเนี่ย เดสโต้ เดสโต้ เดสโต้ได้แล้ว เซนมาแล้ว จับไปเลย ฮึบ ชาโด เล่ ไปแล้วครับ ชาโดเล่จะเข้าไหม กำแพงไร้ขอบเขตมันมันใช้ได้สามครั้งติดต่อกันเลยวะ เฮ้ย แม่งโกงแล้วอย่างเงี้ย โหอะไรเนี่ย นี่ไง มันต้องเจอสสารสีดำ สสารสีดำครับ ไอ้ยักษ์ยิงไปเลย สสารสีดำ ไป เรียบร้อยครับ หนึ่งลูก โอ้โห สุดยอดมาก แม่งเอ้ย นึกว่าจะยิงไม่เข้าแล้วครับเนี่ย ให้ตายดิวะ เข้าแล้ว เข้าแล้ว
試合再開です。さあ追いつけるか。
เอ้ย อะไร อะไร
ネオジャパンボールで試合再開です。
คนพากย์นี่ก็พากย์แต่ชื่อ Neo Japan นะ ไม่พากย์ชื่อ Dark Angel แม่งเอ้ย แย่งบอลมาแล้ว ง่ายดายมากครับ เฮ้ย โอ้ย ไอปิดตา มึงปิดตา มองทางได้ไงวะ นี่ไง โอ้โห ลูกยิงก็ไม่มีอะไรเนี่ย
両者とも調子が良さそうです。
อะไร โอ้ เอาละ เลี้ยงบอลเทวดา ชื่อท่ามันชื่อนั้นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มั่วเอาแล้วตอนนี้ เอ๊บ นั่นแหละบอลเล่เข้าไปโหมันรับได้อีกไงว่าเกนด่าไอ้ชั่วไอ้ อือหือเฮ้ยอย่าให้เดซ้ำดิ เฮ้ยกองหลังไม่โล่งเงี้ย เฮ้ยโล่งไปแล้วกองหลังโล่งไปแล้ว เฮ้ย โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โหสามเหลี่ยมสามประสานนะ โอ้โหกองหลังโคตรโล่งเลย ดีเอ็น ขอร้องอ่ะอีตูด นะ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 รับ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  ดีเอ็น นะ โอ้โหอะไรวะ โอ้โหโดนตีเสมอเลยอ่ะอีตูดอ่ะโอ้โหอะไรเนี่ย
ダークエンジェルのキックオフで試合再開です。
เฮ้ย เอาละคนสวยได้ลูก ต้องโตกลับอย่างเร็วเลยครับตอนนี้ไม่ได้แล้วครับ จัดไป รับไปอีกลูกสวรรค์บัญชา อืมไปเลย ไปแล้วครับสวรรค์บัญชาเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยกำแพงไร้ขอบเขตแม่ง อะไรวะโคตรโกงอ่ะแล้วทำไมพลังมันขึ้นอย่างนั้นน่ะ
ここからはロスタイムです。
สไลด์ไปดิสไลด์ไปแล้วไปครับ ขึ้นหน้าไปเลย
忍びの力を見せてやる。
อย่าเพิ่งหมดเวลาอย่าเพิ่งหมดเวลาเอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย อืมสไลดิ้งสังหารในตำนาน นั่นแหละได้บอลแล้ว เดสโตเดสโตโอ้ยเฮียมึงหมดเวลาตอนนี้นะ ไอ้บ้าเอ้ย เสมอนะครับ อันนี้ใครยิงได้ก็น่าจะได้ประตูไปนะ เอาละ แล้วมาบุกเต็มกำลัง ไปแล้วเซนเปิดโหมดแล้ว เอาละ เจอจ่อๆไปเลยเอ้ยอะไรวะ โอ้โหโคตรงี่เง่าเลย
地獄を見せてやる。
แย่งบอลมาดิ
行きます。
แย่งบอลมาดีมากแย่งบอลมา อึด อะไรวะ แสงเชียร์ โอ้เซนพลังหมดแล้วอะไรเนี่ย เอาละเดโต้ เดโต้อะไรยิงลูกคู่นะ เซนดีมาก อึ๊บ Shadow เล่ เข้าไหมครับโอ้อะไรกำแพงไร้ขอบเขตอีกแล้ววะ โหยิงใกล้ขนาดนี้มึงยังรับได้อีกอ่ะเอ้ยแล้วทำไมพลังมันเต็มอย่างนั้นน่ะ เนี่ยผมไม่ค่อยเข้าใจเกมนี้นะครับว่าทำไมมันถึงโกงเราขนาดนี้ แย่งบอลมา ตัวยิงก็ไม่ค่อยจะมีเว้ย โถ่เอ้ยแล้วอย่างงี้จะทำลายท่ามันได้ยังไงอ่ะ อ่ะบุกแหลกแล้วครับ ลูกนี้ไม่น่าใช้ Shadow Ray ดีกว่า ใช้ ท่าแยกดีกว่าโอ้โหแย่ เอาไงครับ อืม เวนเอ้ย เฮ้ยทำไมกองหลังแม่งโล่งอย่างเงี้ย เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ยการิเมเน่โพตอนครับ พลังขึ้นเต่านั่นเองนะครับ ดีเอ็นมึงต้องรับให้ได้นะ โหมาโฮมาฮื้อมึงรับให้ได้เหอะมึงรับให้ได้เหอะ ดีเอ็น เฮ้ย ทำไมในการ์ตูนมันถึงมี วี ทู ครับทำไมในเกมแม่งไม่มีอ่ะ มันจัดไป ไป ลูกเตะของคนสวย สวรรค์บัญชาไปแล้วครับอีกลูกหนึ่งครับแม่งยิง จนเท้าพังหมดแล้วเนี่ย ขาเขอนี่เบิดแล้วเนี่ย โอ้โห กำแพงไร้ขอบเขต เฮ้ยอะไรวะ แล้วเนี่ยพลังทำไมมันเต็มอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยไม่เอาไม่เอา อย่างนี้ดูจากทรงแล้วมึงคงใช้แน่นอน เฮ้ยไอเซนแม่งก็พลังไม่เต็มอ่ะโหอะไรวะ แย่แล้วแย่แล้วเนี่ย ส่งกลับหลังก่อน ต้องถ่วงเวลาแล้วอ่ะ เอ้ยอืม เวแล้ว นี่ เทพธิดาเหมันป่ะเนี่ย ไม่ใช่นี่ หรือว่าใช่เออน่าจะใช่นะครับ ไปแล้ว เดสโต้ไอ้เหี้ยไอ้กอริลล่าแม่งอะไรของแม่งวะ เหี้ยตัวก็ใหญ่ไม่วิ่งเร็วจัง นั่นแหละ อะไรเดสโต้ไปแล้วครับเดสโต้ลุยเดียว ท่าประสานแม่งก็ไม่ช่วยอะไรแล้วครับตอนนี้ สสารสีดำ ไปเลย โอ้โหกี่รอบกี่รอบก็เจอแต่ท่านี้ผมชักเบื่อแล้วนะเนี่ย เอ้ยโหอะไรแม่งวะ เนี่ยพลังแม่งลดแค่เนี้ย อืม จัดการเลยไอ้ยักษ์ ดีมากไอ้สัตว์เดตามึงไม่ต้องได้ลูกครับ ไอ้ฉาเอ้ย ไปแล้วครับเซน เฮ้ยไม่เอาไอ้เหี้ยเซนโอ้โหไอ้เหี้ยยักษ์ไอ้เหี้ยโฟไอ้สัตว์เอ้ย ที่ นี่ไง เอาละเซนได้บอลอีกแล้วครับ ไอ้สัตว์ไม่ใช่เคนทะ นี่โอ้ยเกือบโดน เอาล่ะสวรรค์บัญชาของเซน เข้าไหม พระเอกเลยนะถ้าเข้านี่พระเอกเลยนะเซน เข้าเปล่า เฮ้ยเจอบิลสมัชเชอร์ครับไม่แน่ เฮ้ยอะไรวะ
止めた。
มึงจะหนึบอะไรขนาดนั้น
タイムアップ目前。
อ่ะมึงยิงก็ยิงเลย
してしまうのか。
อย่ามาลีลา อัสบอลเบกนะครับ โอ้ย
なんというシュートだ。
พี่ตุ๊ดมึงรับไม่ได้นะครับ ดีเอ็น นะนะ บิดลูกบอลเข้าไปเอ้ยดีมากครับเดี๋ยวจุ๊บทีหนึ่งเลยอะ อะไรอะไร เฮ้ยไม่มีพลังแล้วว่ะ ผู้หญิงคนนี้ก็พลังหมดแล้วอะเอาไงดีวะเนี่ย ทลายกองหลังมันก่อน เลี้ยงบอลเทวดา โอ้ย เฮ้ย งั้นก็จัดไป เลี้ยงบอลปีศาจครับ <laughs> อึบอึบอึบ รอท่าแล้วครับตอนนี้ โอ้ยเฮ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 ้ย แย่งบอลมา ดีมากครับ เฮ้ย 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 อุนกูนิวปะเนี่ย โอ้ย โหอาคีสลาตันครับ มาเลยไฟเยอร์ทอร์นาโดมาเจอดีเอ็นนะ เออเดี๋ยวฉันจะจัดการเองดีเอ็น นะ เว้ย แม่ง หวั่นไส้จริงๆเลย เวลาก็จะหมดแล้วเนี่ยโอ้เวลาหมดครับ
ここで後半終了のホイッスル。両チーム同点のまま延長戦へ突入です。
โหมีมีต่อเวลาด้วย ถ้าผมไม่น่าปรับ ต่อเวลาเลยแม่งเอ้ย
さあ延長戦開始です。
เอาล่ะ โดนจุดโทษไม่เอานะครับยิงไม่เป็นนะครับ เฮ้ยคนสวยครับ ภาพคุณเมื่อไหร่จะมาสักทีไอเวนเอ้ยไอ เฮ้ย เฮ้ยมึงกล้าใช้ตีนเหยียบผู้หญิงเหรอโหหน้าด้านมากเลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไอตัวนี้มัน เวนเอ้ย เออ ได้แล้วต้องเตะออก อืม โดน อึบ แย่งบอลมาเลยครับไอเป่าไอพุ้ยไอเป่าปีศาจ เอาไงดีวะพลังแม่งก็จะหมดกันแล้วเนี่ย สสารสีดำยังพอได้อยู่มั้งเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นเกนด่าพลังแม่งไอ้นี่อีกแล้วอะ โอ้ยสสารสีดำแม่งเอ้ยแม่งโกงอ่ะดูดิ โอ้ยพระเจ้า พลังแม่งเต็มตลอดเลย นี่นะ แย่งบอลมา ดีมาก เจ๋งมากเจ๋งมาก ถึงรู้ว่าสู้ไม่ได้ก็ต้องสู้เว้ย อะไรมันเปิดโหมดได้เวนเอ้ย แทนที่คือจะเก็บลูกไว้ยิงก็ต้องมาเลี้ยงบอลหนีมึงเนี่ย เลี้ยงบอลเทวดา
これは止められない。
เอ้ย นี่อ่ะ เอ้ย
行くぞ。
行きます。
แย่งบอลมาให้ได้ก่อนเร็วๆเอ้ยเจออุนกูนิวแน่ๆเลยโอ้ย อาคีสลาตันมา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  ถือว่าเป็นโชคดีของผมเลยนะ เอาเลย The End ตามเคย นี่ถ้าโดนยิงใกล้ๆเนี่ยแม่งถ้าเข้าขึ้นมานี่นะมึงนะอีตุ๊ด โดนกูประนามแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยยังบอลไปแล้ว สวรรค์บัญชา จัดไปเลยครับ ไปแล้วครับสวรรค์บัญชา โอ้ยกำแพงไร้ขอบเขตเนี่ยมึงใช้ได้ยันจบเกมเลยใช่ไหม ยิงไปกี่รอบกี่รอบกูก็เห็นแต่ท่าเนี้ย ดูดิ พลังแม่งไม่ลดแทบจะไม่ลดเลยอะ ไอ้อย่างนี้มันจะสู้ยังไงอะ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยซึกิมุริมาแล้วครับเดซาม นี่แหละนี่แหละ เวนเอ้ยสไลด์ไปดิ อะไรอะโอ้ยอาร์ตบอลเบคครับอาร์ตบอลเบค โอ้ย อ้าวโชว์พลังตุ๊ดหน่อยเร็วๆ The End นะ อืมดีมาก โอ้ยดีใจดีไหมเนี่ย ไปส่งบอลให้มันทำไมเนี่ย
延長前半終了のホイッスル。
เอาละครับตอนนี้ยังเสมออยู่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เหลือต่อเวลาอีกครึ่งหลัง ดูก่อนว่ามันมีมีไอเทมอะไรให้ใส่บ้างหรือเปล่า เห็นฝั่ง เกนดะแม่งส้นตีนมาก เฮ้ยไม่มีไอเทมเลยอ่ะ เฮ้ยนี่นี่วะ นี่ ที พี ป่ะ เอ้ยนี่ ไอ ที พี เอาล่ะ ดีมากดีมาก ว่าแล้วทำไมแม่ง โอ้ย <coughs> ทำไมเกนดะแม่งถึงกวนส้นตีนเราได้ขนาดนี้ ฝากความหวังไว้กับ ดี เอ็น ด้วย เออ นั่นแหละ อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว เดสโต้พลังเต็มครับตอนนี้ เดสโต้ตัดบอลไว้ เอาไง ยิงอะไรดีวะ ยิงสสารสีดำนี่วะ เอาละ สสารสีดำ ไปเลย อ่า บิลสมัชเชอร์ วี ทู ป่ะเนี่ย บิลสมัชเชอร์ธรรมดาครับ อีคุโซ ตัดบอล เฮ้ย เหรอ เร็วเซนเร็วๆดิเซน เซน เออ เสร็จ เข้าไหมเข้าไหม สวรรค์บัญชาไปแล้วครับ นี่ยิงเป็นลูกที่เท่าไหร่หรอวะเนี่ย แม่งไม่เข้าสักที เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย what the fuck อะไรอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้มันยังไอ้ไอ้นั่นอยู่เลย แย่งกันมา นี่ไง ไปแล้วครับ เลี้ยงบอลเทวดา ดีมาก ดีมาก โอ้ย เอ้ย มึงชนผู้หญิงเหรอฮะ หน้าด้านมาก โอ้ยไอ้เฮียนี่อีกแล้ว ไอ้เฮียนี่อีกแล้ว เฮียสไลดิ้งเฮียเฮียมึงสไลด์ทำไมวะ นี่ไง เออ ไอ้นี่ก็รู้สึกว่ามีลูกยิงนะ แต่มันยังไม่เต็มอ่ะ เร็ว ส่งเวลาหน่อย อีกแค่ห้าเอง เร็วๆ เฮ้ย แม่งเอ้ย เฮ้ย เวรละ เวรละครับ มึงขึ้นมาหน้ากันหมดเลย มึงบ้าปะเนี่ย นั่นแหละ เอ้ย อะไรอะ ลูกยิงอะไรวะ ลูกเตะจะค้อนมายาแน่ๆเลย ดี เอ็น ดี เอ็น นะ ดี เอ็น ต่อร้องอะ ดี เอ็น อีตูด อีตูด อึ๊บ โอ้โหย ยอดเยี่ยมมาก
キーパー止めた。
เฮ้ย อะไรวะ ดูดิสาวน้อยเราพลังเต็มยัง เหี้ยมาก
両者とも一歩も譲らない。さあロスタイムに入りました。
ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับลูกยิงลูกนี้ เอาละ Shadow เล่ เอาละครับ Shadow เล่ครั้งสุดท้ายครับไอ้เหี้ยเกนได้อีกแล้ว โอ้โห นี่บุกเต็มกำลังแล้วเนี่ย อะไรวะ พลังแม่งแทบจะไม่ลดเลยอ่ะ มันโกงอย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ย เสมอครับผม
行方は
อะไรอ่ะ
持ち越されました。
จุดโทษเหรอ โอ้ย จุดโทษจริงๆด้วยครับ
両チームキッカーの最終確認をしています。
อ่ะ จุดโทษนะ คนยิงคนแรกนะครับ เซนนะครับ เซนยิงโอ้ยเชี่ยว เฮ้ย ยิ้มเหี้ยอะไรกันด่ะ อีตุ๊ดอีตุ๊ดทางขวาทางขวาทางขวา โอ้โหแม่งยิงซ้ายครับแม่งตรงข้ามเลยแม่ง ทุเรศ เดสโต้เอาไงเดสโต้ โอ้ยเกนดะไอ้เหี้ยเกนดะโอ้ย โอ้อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยกอริลล่าไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โหแม่งโคตรดูถูกเลย โอ้โหแม่งยังดูถูกอ่ะ เฮ้ยเร็วๆเริ่มเครียดแล้วเนี่ย ปึ๊บนั่นแหละมึงยิงไปไหน มึงยิงไปไหน ซึกิมุริปะเนี่ย เอาวะ รับลูกไอ้นี้ได้ก็ยังดี โอ้ อะไรวะ โอ้ยจะบ้าตาย
興奮冷めやらぬスタジアムから角間啓太がお送りしました。
โอ้ย เอาเป็นว่าครับ วันนี้ ใช้ตามคำขอแล้วพยายามเต็มที่แล้วครับกับ Dark Angel นะครับ แต่เกนดาแม่งเก่งเกินไปนะครับกำแพงไร้ขอบเขตแม่ง โคตรโกงอ่ะลองคิดดูดิยิงเป็นจะสิบลูกแล้วแม่งยังใช้กำแพงไร้ขอบเขตแทบจะต่อเนื่องอ่ะ แม่งอย่างโกงอ่ะครับ เอ้ยเอาเป็นว่าวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ